กันว่ามีอะไรมาจาก เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจที่ส่งเหรียญมาขายให้ป้านาถนะคะ ทั้งเหรียญทั้งธนบัตร ทั้งเหรียญทั้งธนบัตรทุกท่านที่ส่งมา ค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมาก ถ้าเขาไม่ไว้ใจเขาคงไม่ส่งมาเนาะ มาดูกันว่ามีอะไร อ่ะ มีจดหมายมา โอ้รายการที่ส่งมาทำมาเรียบร้อยมาก ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ นี่ค่ะ ทุกคนนะคะ ดูไว้นะคะ ใครที่จะเอาเหรียญมาขายไปนะ คือถ้าทำมาท่านก็จะรู้ รู้ของที่ท่านส่งท่านส่งมาว่ามีอะไรราคาเท่าไหร่ ถ้าป้านาถคิดผิดไปท่านก็ยังท้วงติงได้แย้งได้นะคะทำมาแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ เหรียญห้าบาทปีสี่หก หนึ่งบาทเรือหงส์ห้าบาทค่ะห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งครุฑบาทหนึ่งเจ็ด ค่ะ หนึ่งบาทคละวาระ สิบบาทปีสี่สองปีสามสี่ปีห้าสามหอสมุด อ่านี่ค่ะเห็นไหมคะเหรียญยี่สิบบาทฝากคืนกรมที่ยี่สิบบาทที่ป้านาบอกว่าป้านาไม่รับซื้อเห็นไหมคะเนี่ยค่ะไม่ได้รับซื้อแต่รับแลกให้เพราะไปแลกคืนกรม มาดูกันก่อนเอาว่ายังไงนี่ค่ะเหรียญนี้เลยนะคะเหรียญยี่สิบบาทที่แลกคืนกรมค่ะที่ระลึกยี่สิบบาทป้านาไม่ได้รับซื้อเพราะว่ากรมเขาเขาปล่อยแลกมาตลอดเลยนะคะทุกวันนี้เนี่ยค่ะกรมเขาให้แลกยี่สิบบาทยี่สิบบาทของกรมนะคะมีตลับแบบนี้เลย ตอนช่วงแรกๆนะคะมีบางบางคน บางคนนะคะเขาฉลาดนะคะเขาหัวดีเขาแลกออกมายี่สิบบาทแล้วเขาก็มาแกะตลับออกไปขายตลับอันละสามบาทตลับนี้อะคริลิกขายได้อันละสามบาท แล้วเอาเหรียญไปคืนกรมแรกๆกรมเขารับคืนนะคะแต่ตอนหลัง ปัจจุบันนี้กรมไม่รับคืนแล้วค่ะเพราะว่าเอาออกมาแล้วไปคืนไม่ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม มาแกะตลับออกเอาแต่เหรียญไปขายเอาแต่เหรียญไปคืนเพราะหน้าเหรียญเขา มีชนิดราคาอยู่แล้วค่ะยี่สิบบาทเห็นไหมคะก็ไปแลกคืนกรมได้ยี่สิบบาทก็เหรียญเมื่อก่อนรุ่นก่อนเลยแบบนี้ค่ะเหรียญยี่สิบบาทจะไม่มีตลับ จะเป็นแบบนี้เขาก็จะเอารวมๆปนๆกันไป ไปคืนกรมทางกรมตอนนี้กรมไม่รับแล้วนะคะเมื่อก่อนกรมอาจจะรับแต่ตอนนี้ไม่รับเนี่ยค่ะเหรียญใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะแบบนี้เหรียญใหม่ออกมาจากกรมจะเป็นอย่างนี้ค่ะใส่ตลับ บรรจุ กล่องมานะคะตอนหลังเมื่อก่อนบรรจุเป็นถุง ไม่มีตลับแบบนี้ถุงละ ถุงละ น่าจะห้าสิบเหรียญมั้งคะเหรียญยี่สิบบาทเพราะว่าถุงหนึ่งเขาจะเป็นหนึ่งพันบาทอะค่ะ เนี่ยอันนี้กับรุ่นนี้ไม่มีตลับนะคะเขาใส่ตลับโอ้สวยจังเลยดูที่ตลับแกะออกอันเนี้ยรุ่นนี้ไม่มีตลับ เป็นรุ่นรุ่นก่อนเนี่ยค่ะรุ่นพวกนี้นะคะเขาเจ้านี้เขาอาจจะขายอะค่ะเขาเขาซื้อตลับมามาใส่เพื่อที่คงจะขายแหละ นะคะแต่เนี่ยอันนี้เขาฝากคืนกรมนะคะเขา เขาไม่ได้เขาไม่ได้บวกกำไรไม่ได้อะไรเลยนะคะยี่สิบบาท เนื่องจากที่ว่า ป้านาบอกว่าป้านาจะซื้อเฉพาะที่ขายต่อได้ขายต่อไม่ได้ป้านาไม่ซื้อและเหรียญยี่สิบบาทที่ขายไม่ได้เพราะว่ากรมเขาแจกค่ะกรมเขาให้แลกหน้าเหรียญทุกวันนี้นะคะกรมเขาปล่อยแลกหน้าเหรียญ ในราคายี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญเยอะค่ะทุกงาน ทุกงานที่กรมออกงานนะคะ งานประกวดพระยังมีเลยค่ะ กรมเขาก็เอาไปจัดเป็นบูธนะคะให้แลกเท่าหน้าเหรียญ ยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นที่เราเก็บไว้เก็งกำไรก็จึงขายไม่ได้